การจำแนกนักลงทุนออกเป็น ห้า แบบนะคะ นำมาจากหนังสือของดร.นิเวศน์ เขาบอกว่าการจัดกลุ่มนักลงทุนของ BB&K มองในสองแกนค่ะ ในแกนแรกเป็นเรื่องของนิสัยส่วนตัวของนักลงทุนว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง หรือเป็นคนที่ขี้กังวล ไม่มีความมั่นใจในเรื่องต่างๆ อีกแกนหนึ่งนะคะจะมองถึงความที่เป็นคนที่ชอบพินิจพิเคราะห์ สุขุม ระมัดระวัง หรือเป็นคนที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่น จากสองแกนนี้ก็จัดกลุ่มนักลงทุนออกเป็น สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ โดยดูว่านักลงทุนอยู่ในเสี้ยวไหนของแกนที่ตัดกัน กลุ่มแรกเรียกว่า Adventurer หรือนักผจญภัย นี่คือนักลงทุนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และเป็นคนที่ใจร้อนหุนหันพลันแล่น นักลงทุนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ พร้อมที่จะเสี่ยงลงทุนเงินทั้งหมด ในการลงทุนจำนวนน้อยตัวหรือว่าน้อยอย่าง เพราะพวกเขามีความมั่นใจสูง พวกเขาเป็นคนหัวดื้อค่ะ และไม่ใคร่จะฟังใคร พวกเขาเต็มใจที่จะเสี่ยงมากกว่า กลุ่มที่สองคือ Celebrity ค่ะ หรือว่าพวกคนดังหรือไฮโซต่างๆนะคะ ชอบเข้าสังคม นี่คือนักลงทุนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยค่ะ และใจร้อนหุนหันพลันแล่น พวกเขาชอบตามแห่ ชอบการลงทุนในหุ้นที่กำลังคึกคักนะคะ ชอบตามกระแสนั่นเอง พวกเขากลัวการตกรถ จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาไม่มีความเห็นเป็นของตัวเองเกี่ยวกับการลงทุน ด้วยเหตุดังกล่าวนี้นะคะ พวกเขาจึงมักที่จะซื้อขายหุ้นบ่อยมาก และนี่น่าจะคล้ายๆกับนักลงทุนที่เรียกว่าแมงเม่าในบ้านเรานั่นเอง กลุ่มที่สามคือ individualist หรือพวกศิลปินเดี่ยวค่ะ นักลงทุนกลุ่มนี้คือคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และมีการวิเคราะห์ระมัดระวัง พวกเขามักจะคิดเองทำเอง ถ้าดูถึงอาชีพการงานก็จะเป็นพวกนักธุรกิจขนาดย่อม หรือประกอบวิชาชีพอิสระค่ะ เช่น นักกฎหมาย นักบัญชี หรือวิศวกร พวกเขาคือคนที่พยายามตัดสินใจทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง และมีความมั่นใจในระดับหนึ่งเลย สิ่งที่พวกเขาทำนั้นจะทำอย่างระมัดระวังค่ะ เป็นระบบ และมีการพินิจพิเคราะห์ สรุปก็คือพวกเขาเป็นนักลงทุนที่มีเหตุมีผล กลุ่มที่สี่คือ Guardian หรือว่าพวกผู้พิทักษ์ หรือเรียกอีกอย่างคือพวกปู่โสมนะคะ นักลงทุนในกลุ่มนี้คือคนที่มีความระมัดระวัง มีความพินิจพิเคราะห์ แต่มีความกังวลค่ะ และขาดความมั่นใจ โดยปกตินะคะ มักจะเป็นคนที่มีอายุมากแล้ว คือเขาจะกำลังคิดถึงเรื่องการเกษียณอายุมากกว่า พวกเขาจะระมัดระวังและวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินของเขาค่ะ พวกเขาจะตระหนักว่าตนเองเนี่ยมีเวลาเหลือสำหรับการหาเงินที่จำกัดแล้วนะ จำเป็นที่จะต้องรักษาทรัพย์สินไว้ แน่นอนว่าพวกเขาจะไม่สนใจเรื่องของความผันผวนหรือว่าความน่าตื่นเต้นของการลงทุนแล้วค่ะ พวกปู่โสมจะขาดความมั่นใจในความสามารถของตนเอง ในการที่จะคาดการณ์อนาคต หรือการทำความเข้าใจว่าการลงเงินที่จุดไหนดี เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเขาต้องการการชี้นำค่ะ และต้องการคำปรึกษาทางการลงทุนด้วย กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่ ห้า คือ Straight Arrow หรือกลุ่มกลาง หรือจะเรียกให้เท่ก็คือกลุ่มมัชชิมาค่ะ นี่คือนักลงทุนที่มีนิสัยหรือพฤติกรรมทุกอย่างเนี่ยทั้งความมั่นใจ มีทั้งความวิตกกังวล ความใจร้อนหุนหันพลันแล่น แล้วก็รวมถึงการพินิจพิเคราะห์ด้วย แล้วก็ยังระมัดระวังอยู่ปนๆกัน ก็คือมีทุกอย่างเลยในกลุ่มนี้นะคะ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถที่จะถูกจัดให้อยู่กลุ่มไหนได้ชัดเจนนะ นั่นก็คือพวกเขาอยู่ตรงกลางค่ะ พวกเขาคือนักลงทุนระดับกลางๆ และเต็มใจที่จะรับความเสี่ยงได้ในระดับกลางเช่นกัน ในความคิดเห็นของดร.นิเวศน์นะคะ เขาบอกว่า value investor เนี่ยส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวกศิลปินเดี่ยวค่ะ โดยที่จะเป็น value investor ที่มีอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เป็นคนที่เรียนจบมาทางด้านสายวิทยาศาสตร์ โดยที่ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นวิศวกรหรือไม่ก็เป็นแพทย์ ในขณะที่ value investor ที่สูงอายุหน่อยอาจจะเป็นผู้พิทักษ์ค่ะ เหตุผลหลักก็คือทั้งสองกลุ่มนี้จะเป็นคนที่มีการพินิจพิเคราะห์อย่างระมัดระวังก่อนจะลงทุน ในอีกด้านหนึ่งนะคะ นักลงทุนหรือว่าน่าจะเรียกว่านักเก็งกำไรขาใหญ่ในตลาดหุ้นนะ บ้านเราส่วนใหญ่น่าจะเป็น นักผจญภัยค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และมีการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว พวกเขากล้าที่จะเสี่ยงเล่นหุ้นในปริมาณที่มาก และไม่กระจายการลงทุน ดังนั้นโอกาสได้เสียจะสูงกว่านักลงทุนทั่วไปค่ะ นักเล่นหุ้นรายย่อยที่เกาะกระดานซื้อขายหุ้นเกือบทุกวันเนี่ย และที่ซื้อขายหุ้นตามข่าวและการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นนั้นก็ชัดเจนว่า น่าจะจัดอยู่ในกลุ่มคนดังหรือไฮโซเซเลบริตี้นะคะ สำหรับนักลงทุนที่ไม่ได้เกาะติดตามตลาดหุ้นนะคะ แต่เป็นคนที่ลงทุนที่มีงานประจำติดตามราคาหุ้นเป็นระยะระยะใช้เทคนิคหลายๆอย่างทั้งพื้นฐานเทคนิคข่าวลือข่าวจริง ฟังเขามาบ้าง วิเคราะห์เองบ้าง กลุ่มนี้น่าจะเป็นพวกมัชชิมาค่ะ สรุปนะคะ นักลงทุนที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องรู้ตัวเองก่อน รู้จักตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักลงทุนประเภทไหน ถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่มีคุณสมบัติที่ไม่เหมาะกับการลงทุน เราอาจจะต้องพยายามปรับตัวเองค่ะ แต่ในหลายกรณีที่ไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ง่ายนะคะ วิธีที่ดีกว่าก็อาจจะเป็นการลงทุนแบบ passive หรือไม่ก็ลงทุนผ่านกองทุนรวมได้ และนี่ก็คือ ห้า แบบนักลงทุนจากหนังสือของดร.นิเวศน์นะคะ เพื่อนๆเป็นนักลงทุนแบบไหนลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สอง Money Share สวัสดีค่ะ